ล่าสุดชัดเจนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเงินเข้าอัตโนมัติ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรับ 2,000 บาท บวก 1,200 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันเช่นเคย ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ค่ะ และในวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็อยู่กับพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ก็มีคำถามสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ถึงจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาท และก็ได้อีกเด้งหนึ่งนะคะ 1,200 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ จากที่ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติเห็นชอบนะคะ เพิ่มวงเงินเยียวยาเราชนะจำนวน 2,000 บาท เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ เงินในส่วนตรงนี้นะคะจะมีการโอนให้ 2 สัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละ 1,000 บาทค่ะ และสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะก็แน่นอนนะคะ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับโดยอัตโนมัติเช่นเคยนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินในปลายเดือนนี้ 2 สัปดาห์นะคะ ก็คือสัปดาห์แรกวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นะคะ รับ 1,000 บาทค่ะ และวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะ รับอีก 1,000 บาทค่ะ เงินเราชนะในส่วนตรงนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะสามารถใช้ได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เดือนกรกฎาคม 2564 นะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอัตโนมัติเช่นเดิมนะคะ เพิ่มให้อีก 200 บาทนาน 6 เดือนจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ เงินในส่วน 200 นี้นะคะ ที่เพิ่มให้ 6 เดือนนะคะ ก็จะไปรวมกับเงินที่รูดซื้อสินค้าทุกวันที่ 1 นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนได้รับ 200 ก็จะเพิ่มอีก 200 เป็น 400 บาทนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนได้ 300 บาทก็จะเพิ่มอีก 200 เป็น 500 บาทค่ะ และเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนะคะ ไม่สามารถเก็บสะสมไว้ใช้เดือนถัดไปได้ค่ะ จากคำถามพ่อแม่พี่น้องนะคะว่าเงินทั้งสองส่วนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ต้องทำขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ก็ตอบไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัติค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ